โอเคครับตอนนี้เราก็ พี่เขาเบิกอะไรมานะครับ มอเตอร์พานาโค้ดตัวใหม่ อาจจะไม่ใหม่เท่าไหร่ เป็นเบอร์อะไร P8 40 วัตต์เหมือนกัน DC เหมือนกัน เบอร์เป็นอะไร เบอร์เป็น AR W51 G8P 30 AC นะครับ ดูรอบไม่แน่ใจจะเท่ากันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวัตต์เท่ากันนะครับ40 วัตต์นะครับ 8P เหมือนกัน
เหมือนกัน
ซ็อกเก็ตก็
เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับของ PANASONIC เหมือนกันก็น่าจะแทนกันได้นะครับ เรามาดูกันครับ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ การหมุนเบานะครับ
รอดหรือไม่รอด
เอ๊ะลูกยางอยู่ไหนวะ
ลูกยางมันมีอยู่แล้วพี่อันนั้น
ลูกยาง
อ๋อนี่เหรอ
อยู่ไหน
มีอย่าง อยู่ที่ห้องนี้
อยู่ช่างหนูปะวาง
วันนี้ผมไม่ได้เอานะ
อะไร เบ้าลูกยางเลย
นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ยางประคองโบอ่ะส่งให้ช่างหนูเปล่า เดี๋ยววางไว้ข้างบน
วางวนเปล่า
เดี๋ยวดูกันดูข้างบนก่อน อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี่
นั่นไง นึกว่าหายหน้ามืดเลย
หายไปในงานเข้าเลยนะ มาเอาโบมาส่งโบ มันต้องสวมเข้าห้อง มาครับ
เดี๋ยวเก้าอี้จะพลุลงมา
เอาดีๆนะ
นั่นแหละไม่เป็นไร อยู่ต่ำๆ
ใส่ยาง บูทนะครับบูท โบ ต้องยกขึ้นมา
หยุดเหล็กแล้วนะ
ลำบากนะยกกันเลย
มองไม่เห็น
มากต้องระวังอีก ฟีดงานเข้าเลยนะ เอาโบเข้าไปก่อนเลยครับ เอียงเข้าไปกัน ปั๊บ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  ครับ เราจะสวมมอเตอร์ไปครับ ไม่ได้เลยต้องเลื่อน โบมาหน่อยนึงกันนะ มันเข้าแบบเอียงๆนะครับ ส่องไฟหน่อยช่างหนู ปึ๊บ ตรงแล้วกดไว้นะครับ โอเค เมื่อกี้เราประกอบอยู่ท่านี้เนาะ
นั่นแหละ
ขึ้นบนเนาะ สายไม่ถึงบอร์ดนะครับ
ยังไม่ลงวะเนี่ย หรือมันลงแค่นั้น
ยัง ตีเข้าล็อกเลย กดเข้าครับ เดี๋ยวมาเอาฝาครอบมาก่อนกลัวมอเตอร์หล่น เดี๋ยวค่อยเลื่อนมอเตอร์มา ใส่ฝาครอบล็อกมอเตอร์ก่อนนะครับ
เอาลงแล้ว
จับนิดหน่อย ปั๊บ สายไฟเข้านะ มี4รูนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เข้าให้ทุกร่องนะครับ3ชุดนะครับ ล็อกมอเตอร์ได้ก่อนนะครับ นี่นะข้างนอก เดี๋ยวมันจะหล่นป้อง โอเค จะเก็บปล่อยตัวยาว4ตัวนะครับ มอเตอร์ ขันพออยู่ทั้ง4ตัวกันนะครับ ขันแน่นทีนะครับ อย่าฝืนนะครับ แน่นนะครับ โอเคแน่นนะครับ อันนี้ก็ต้องใส่ขาล็อกเข้านะครับ แล้วค่อยล็อกมอเตอร์อีกทีนะ เข้ามาครับ ขันล็อกขาล็อกนะครับ โอเคตัวนี้ก็ ต้องตั้งนะครับให้โบอยู่กึ่งกลางนะครับ เดี๋ยวที่มีร่องปรับอยู่ ตัวนี้แตกตัวนี้แตก แตกอีกแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับเล็งซ้ายขวานะครับ เลื่อน ประมาณกี่เซน
ไม่รู้ต้องดูเอง
ประมาณ1 เซนนะครับ
ผมมองไม่เห็น
ประมาณข้างละ1เซนนะครับ เปิดแล้วก็ขันล็อกนะครับ โอเค ลอง ดูว่าติดอะไรหรือเปล่า เลยล็อก ไม่เข้าล็อกเนี่ย ขา พูดฝั่งนี้ไม่เข้าร่องนะ ไม่ได้ ต้องเลื่อนอีกทีนะ ถ้าไม่ตรงมันจะดังนะครับ
ไม่เอา ก็ปล่อยหมามาแล้ว
อ้าวงานเข้าแล้ว
ไม่ออกแล้ว
อย่าเพิ่งปล่อย
เข้าปากไว้บ้าง
เอาเอ๊ะใครมองหน้าวะมันจ้องมองเนี่ย
เสร็จแน่
ช่างเอกเสร็จแน่
ใครกลัวหมาเสร็จแน่
นะ
นะฮะ
หมาไทย
หมุนดูนะครับ
เดี๋ยวเอาช็อกโกแลตมา
เข้าล็อกกดเข้าไปนะครับ ที่ใส่ไม่เข้าล็อกนะครับ ไม่หมุนมันจะ ต้อง
เอาแรง
ไม่มีเสียงนะครับ
ต้องหมุนแบบนี้แหละ ถูกต้องแล้ว
โอเค เอา
เครื่องวงจร
แผงวงจรมาก่อนเอามาเทสด้วยก่อน
แผง
แผงวงจรมา เหรียญบอร์ดมาลองกันนะครับ หลอดนะครับ สวมเข้าร่องไปนะครับ โอเค ตรงนะครับ สายมอเตอร์ เสียบสายมอเตอร์กันนะครับ ก็หลายขั้นตอนอยู่นะครับ มอเตอร์ เซนเซอร์ สายมอเตอร์เก็บไปด้านข้างนะครับ จุดเทอร์มินอลนะครับสวมเข้ามานะครับ สายคนนี้ลบกัน ปั๊บ โอเค ใส่กาวนะครับ เสียบสาย thermo นะครับ ข้างนอกเลยว่า thermo โอเค thermo โอเค thermo ครับ thermo ต่อสายไฟนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยงนะครับ จะลองแค่ พัดลมก่อนนะครับ อยากให้เข้าไม่อยากเข้าอ๋อ เดี๋ยวครับนี้ล็อกเดิม เดิมเขาไม่ล็อกไปนะครับ ช่างแมวล็อกดีกว่า เดี๋ยวต่อเหมือนเดิมเขาเลย ใช่ไหมคุณผู้ชม ตัวนี้เข้ามาให้ล็อกสายนะครับ แม่นนะเนี่ย ยาวนิดนึงครับ กดลงไป พันล็อกอีกทีนะครับ
13เลยใช่ไหม13แล้ว
13หยุดก่อนครับ สต็อปไปเลยครับ